มันต้องผมไม่เก็บตังค์ให้
จะลองไหมล่ะ
หูเสียเลยเว้ยบอกไว้ก่อน
104
โอ้ยเสียมึงออกไม่ได้นะ
เนี่ยยิงแบบเนี้ยไหมยิงแล้วตัวแดงไม่ล้มอ่ะ
พูดไม่ขาดคำ
จะได้
โดนไม่ล้มได้ไหมพี่
ใหญ่น้อย
อย่างเงี้ยถ้าโดนแล้วตัวขาวล้มตัวแดงหมุน
ไม่เป็นไรเขาไม่ให้หล่นอย่างเดียว กดเขาไม่ให้ตัวแดงล้มอย่างเดียวหล่นมาข้างล่างถ้าหมุนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรบิดไปไง
ถือว่าตัวประกันแค่โดนเฉือนคอรักษาได้
อยู่ในกระเป๋ามีลืมอ่ะ ไม่เอาเยอะครับ
โอ้ยนิดเดียว108
เรื่องสามคนเมื่อกี้
92
ยิงตรงไหนก่อน
ผมลองมาทั้งหมด
ข้ามออกขวาด้วย
กลาง
แล้ว
ข้าม
ยิงลองทั้งหมด
มันอย่างนี้เลยโยงอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยโยงเข้าไปเงี้ยโยงขวา
ยิงเรื่องยิงตัวแรกตัวกลาง
อย่างนี้
ไม่ใช่ตัวกลางก่อน
ลองมาอย่างเงี้ย
เห็นไหมสะเก็ดมันอยู่บนหัวอยู่หน่อยเห็นไหม
แต่ปั๊มยังโอเคมันยังมีเวลาที่จะคำนวณตอนชัก
แม่เดี๋ยวเรามายิงปืนเดี๋ยวเราก็
แต่เวลาถ้าได้อยู่ข้างผมก็
โอ้
เอ้ยไม่เสียที่หลัง
เมื่อกี้เหมือนจะไม่ล้มนะ
เหมือนไม่
พี่น้องเสียงดังตะโกนล้มเลย
อย่าตะโกนดิเงียบๆดิ
เมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่ล้ม
โอ้ยข้างหลังก็อย่าเอาปืนมายิงแกล้งกันดิ
ก็กลัวมันข้ามไงกดมันนิดเดียว
เมื่อกี้เนี่ยมันทำท่าลุกดิกลุกดิกลุกดิกมันจะหมุน
ตัวแรกที่พี่ติ๋มยิงอ่ะมันออกขวาใช่ไหมมันเชิดมากมันติดปลายตรงนี้เม็ดนึง
เดี๋ยวถ่ายให้หน่อยนะเก็บดูแค่
ลูกมันเยอะเม็ดมันเยอะแค่เอาออกแล้วเหลือ
ถ้าดูนะ
เอาปืนรอ
ได้
ยิงไว้ก่อนเลยเป้งเลยเลย
ชุดที่5ครับ
เอางี้แต่ยังไม่มี
2 2เนี่ยโอ้โหโดนเต็มเลย
โอ้ยน่าดูดิโอ้เม็ดนึงไม่ล้มเลยดูดิ
โดนเต็มเลย
น้องฝากปิดฝาด้วยนะ
เห็นไหม สุดยอดอ่ะ โดนเม็ดมันก็ไม่หล่น
เจ็บปืนแล้วเหรอพี่
ถอดใจกัน
ไม่ถอดโดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
เนี่ยตัวแรกมาขวดเลยนะ
นั่นแหละแล้วมันพอมันนั่งมาถึงนะพอดีเลยนะแต่มันสูงไป สูงมันติดนิดเดียวเองพี่
แต่ถ้าไอ้เม็ดเนี้ยถ้าโดนตัวกันล้มแป้งเลย
ล้มเลยเหี้ยตัวกัน
ตัวกันโดนแค่เม็ดเดียวมันล้ม
ประกันมันเบากว่าไงหาประกัน
เนี่ยมันไส้นะ
เต็ม
96
เต็มเลยอ่ะถึงเต็มเลยเมื่อกี้
พอสูง
ต้องเหินอีก
ไม่เดี๋ยวเปิดคลิป